สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสุขุสุคนนะครับพี่น้อง ขณะนี้เวลาบ่ายสามโมงแล้วพี่น้องบ่ายสามโมงได้เนี่ย ซุ้มเวทีพ่อนาลุงตู่กันเรียบร้อยแล้วครับ เหลือแต่ถ่าย ทีมงานใน เวทีเครื่องเสียงครับให้เพิ่นปูให้เพิ่นไอ้ขึ้นโค้งสร้างแล้วครับลุงตู่ก็สิไปรับฉากต่อไปครับพี่น้อง ทีมงานวันนี้ ปรับมีสิบสองคนครับพี่น้อง ถือว่าได้การอยู่ครับสิบสองคนครับสูสีทูทูไรเหมือนครับ นำทีมโดยเจ๊กอนคนโก้เจ๊กอน วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้ นี่อย่างเพ่เพ่อย่างเพ่เพ่เลย วันที่ห้า <laughs> วันหยังวันหยัง
โต๊ะ
วันศุกร์อืมวันศุกร์ที่ห้าเดือน
มี
มีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะพี่น้องเนาะ ผู้ใด ผู้ใดบ่เคยเห็นเจ๊ก่อนมาดูนะครับนี่นะครับมาแล้ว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 ครับหน้าคือดำนะเพชรยังมานี่ ฮะ
ฮะ
<laughs> ไปแบกไม้อยู่คาริตัสบ่
ออกงานหรู
<laughs> คือตอนนี้ก็บ่มีหยังครับ บ่ายสามโมงก็ทาอ่าแค่เวทีเพิ่นตั้งโค้งแล้วล่ะครับทีมงานเจ๊ก่อนกับลุงตู่ก็จะปรับฉากต่อครับพี่น้อง อยู่นี่ ถ่ายคลิปไว้หลายคลิปอยู่แต่ว่ามันโหลดบ่ได้แม่พี่น้อง คลื่นบ่มีแหมโอ้ยเสียดายครับพี่น้องว่าจะไล่สดก็ไล่สดบ่ได้ ผู้ใหญ่ใจดีมื้อนี้ก็จัดเอ็มร้อยนะสองร้อยกาแฟสปอนเซอร์อย่างหลายคนอยู่ครับมื้อนี้ จัดมามันละท้ายทอดสดให้เบิ่งบ่ได้หมุนติ้ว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 อยู่พี่น้อง ที่ทำการแสดงมื้อนี้ก็ถือว่าแคบอยู่ครับพี่น้อง ขึ้นลำโพงแล้วครับหลังเวทีหลังเวทีนี่กว้างขวางครับมองอยู่มองเศร้านี่กว้างขวางห้องน้ำสะดวกสบายน้ำไหล ดีครับแต่ว่า มันนั่นมองที่ว่าหน้างานดีๆนี่ มันอยากแคบจังหน่อยคันรถลำโพงขึ้นแล้วมันจะเข้าทางหลังบ่ได้นะพี่น้อง ก็ถือว่า โอเคอยู่มันนี่โอเคถือว่าโอเคครับ
ร้านปูนร้านปูน
ลานปูนลานปูนอย่างดีครับพี่น้องมันนี่ มันนี่เต้นกับบริกลางมันนี่ครับเพราะว่าผมมีมองอยู่มองเศร้าให้เรียบร้อยครับ อืม
หน่อยพอดี
แจ๊กกี้
ครับผม
เดี๋ยวจะไหนเดี๋ยวการงานอยู่ไสเดี๋ยวหยุดการอยู่งานนะ
เงียนแล้ว
อยู่เฮือนนอนอย่างเดียว
บ่ออกไปใช้เลยช่วงกักตัว
ลูกน้อยลูกตูกับเปลี่ยนแผนกไม่ได้เลยครับนี่ มาอยู่ในแม่ก่อนแล้วสิไหน เขาในประเทศมาอยู่ในแม่ก่อนแล้วสิไหนเออ
เปลี่ยนแผนกใหม่
อ้าวมาทางไหนดิ
มาอย่างไง
เออเปาะพระจวดจาดฟัน
อันนี้มาอย่างไงครับนี่
หากระบนเขาบนฟ้ามาเมื่อกี้นี่
ว่า ไม่ได้ไม่ได้ไปปีนผู้ตัว
มีขึ้นบ่มีขึ้นบ่
บ่ได้ไปปีนผู้ตัว
บอเจ๊ก่อนส่งพิกัดให้ก่อนนะนะเกือบลงทางแล้ว <laughs> อึกพ่อถามอึกพ่อไปใส่มาอึกพ่อว่าไปแย่ใครใครมาสมใครมาแดงไปเลย
แง่ครับพ่อแดง
<laughs> มาทำการสี่ขั้นครับเหลือเหลืออยู่
ขั้นแล้ว
มาฮอดสามขั้นอีกขั้นหนึ่งอึกพ่อจักหายไปใส่ไปเลยนั่งทาแล้วทาอีกว่าไปแย่ใครมาแดงลงทางครับพี่น้อง
เขาฝากช่องแน่
ผู้ใด
ฝากช่องแน่
ผู้ใดฝากช่องผู้ใด
ฝากช่องหน่อยนี่ล่ะ
เอาว่าจากไหนไว้ไปเปิดสติตัวแดดได้ลุงจู่ให้เลย
โอ้ยบ่
ขออนุญาตเพื่อนเราบอกขออนุญาตเพื่อนยัง
บ่บ่อยาอยาเว้าอยาเว้า
เออมั่วเลย
แอบเพชรนี่ล่ะแอบเพชร
อย่าเฮ็ดบ่ได้ต้องไปเปิดเผยต้องขออนุญาตเป็น official จากเฮ็ดนะเพิ่นบ่ได้ให้
เขา official นี่ล่ะ
official ก็ต้องไปบอกเพิ่นตัวเพิ่นบ่ได้ให้หยังดอกนะครับ หลังจากที่เอาเต้นลงแล้วกับแผนกจอก็สิเอาจอลงมาเตรียมการจวดจ้าดพัดบึ้มครับทีมงานเวทีก็มาใหม่หลายคนครับพี่น้องชุดเก่าๆก็ติดธุระป้าปังยังมาบันได้ครับก็เลยเอาชุดใหม่มาแทนหลายคนอยู่ครับมาได้เบ้าตุ้ย
สวัสดีครับ
โอ้ยเสียดายเนาะอันขึ้นมันหมุนติ้วๆอยู่เลยมันนี่โอ้ยเจ๊ตุ้ย <laughs> มารามตุ้ยโอ้หลายหลายสายามารามตุ้ยคุณนายตุ้ยเจ๊ตุ้ยซะเลย
บ่มีเลยในรถกัน
มองนี่ก็จะเป็นเต้นพระเอก
เราเรามารับ
อันนี้ก็จะเป็นพระเอกเข็มพระเอกวัดครับเนี่ยคือเก่าพระเอกโบ้สามเต้นเนี่ยมองนี่ก็จะจองให้เกสพัตตาแล้วก็มองนี่ก็จะเป็นป้าหน่อยครับพี่น้อง
อันนี้โมแมนของใจบุ สีแดง
มาเมืองมองอยู่มองเศร้าจะหน่อยครับพี่น้องสวัสดีครับป้าหน่อยโอ้ยเสียดายวันนี้ทานข้าวสดไม่ได้เนาะ
น่า
คนมาเลี้ยงน้ำเยอะสนั่นหวั่นไหวไปเนี่ยโอ้ย
สนามมันไว้ รอบแรกก็ยี่สิบเมื่อกี้ก็
อืม
สิบหกสามสิบหกขวด
อืมขอบุญขอบคุณหลายๆครับพี่น้องโอ้ยฮ้อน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 มาเนี่ย
ฮอนฮอนฮอน
แต่ว่าข้างหลัง
ข้างในเย็นจ้อยๆเลย
อัน มองอยู่มองเศร้าสบายครับเนี่ยมองสลาเพิ่นให้อยู่ให้เศร้านะครับมีพัดลมอย่างดีครับพี่น้องเนี่ยไม่ต้องกางเต็นท์ยากครับ
ผู้ใดกลางเต้นท์เดี๋ยวอยู่ข้างนอกผู้ใดบ่กลางเต้นท์ก็เข้าข้างใน
อ่า สะดวกสบายนี่นำทีมโดยป๋าพลคนโก้ครับนี่ผมมีงานพิเศษได้ได้ออกงานนำกันแต่ก่อนนี่ถามหาป๋าพลโอ้ยข้าจะเรียกการงานสร้างว่าจะได้มาบ่ได้
โควิด
โควิดบ่
เห็นปลาแขกไหมปลาแขกนอนหลับ
เออ
ฮะ
เขาถามหาปลาแขกสองสามชั่วโมงอยู่ที่ไสฮะ
อันนั้นนอนนี่หันไหนคือบ่ถาม
เอาผู้เฒ่า
รู้ไสเลย
นั่น
เขาก็ตามหาปลาแขกอยู่นี่ไหม
เราเมื่อยเราเมื่อย
<laughs> ใส่
นั่นน่ะนั่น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 ป้ลาแขกนอน
โอ ย เขาตามหาปลาแขกอยู่นี่นอนอะไรนะพักผ่อน
โอ้ยบ่ถามหาบ่ถามบ่บ่บ่ถามเนาะ
อะไรพักผ่อนอันนี้ก็เลือกเอาครับพี่น้องนางเอกพระเอกหมอลำหรือแดนเซอร์ก็อยากนั่งมองสบายเนี่ยก็นั่งได้ครับแล้วก็หรืออยากสมากางเต้นก็นี่กว้างขวางครับพี่น้องเต้นตัวนี้ก็เอาไว้ให้คู่เอครับนี่ครับบางที่ก็จะเอารถเข้ามาข้างในนะครับง่ายเต้นเอารถเข้ามาข้างในครับกว้างอยู่แต่ว่าหาญาติมองเดียวคือว่าเวลารถลำโพงขึ้นแล้วมันจะเข้ามาได้นะครับ ด้านข้างหน้าหน้าตั้งไว้ที่มันแคบ มันนี่ดีหลายครับพี่น้อง อ่าพี่น้องทางเลื่อยครับ พอแต่รถมาฮอดกะทีมงานมาฮอด สามคันสี่คันเพิ่นกะห้องเขาไปลงครัวครับหาข้าวหาน้ำมากินย่านแต่บ่ได้กินครับ สุดยอดไปเลยครับพี่น้อง อืม นะแม่นุ่ยก็มาแล้ว บ่ายสามโมงครึ่งแล้วพี่น้อง รถครัวกำลังสิมาครับพี่น้อง อืม อืม ไปเลือกสถานที่ก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไป สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็แล้วกันละเฮ็ดครัวเลยดอกเนี่ย
นายสวัสดีครับ ไปเลือกสถานที่ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าไปไปเลือกตรงไหนก่อนค่อยเข้าทีเดียวเลยนะไปเลือกก่อนดูก่อนจะได้ตรงไหนอ่าเลือกไปก่อน
ไปดูก่อนเนี่ย โอ้ลุงตู่ไปไปทั่วเลยไปเที่ยวภูเขามาเนี่ย
หลงทาง
หลงทาง
ทำไมส่งพี่
ไม่จีพีเอสมันจับมาแล้วมัน
เขาส่งไปให้ไง
มันมันหยุด
ก็ก็ส่ง จี พี เอส ไปให้ในไลน์กลุ่มเลย
มันหยุด
ส่งตำแหน่งไปให้ไง
บอก
ก็ไปตามที่ส่งอ่ะ
สัญญาณมันขาด
ไลน์กลุ่มนะ โอ
เออ้ ที่บอลส่งไปให้อ่ะ
เอามันจะเป็นไปได้ยังไง
ก็ไปดูดินะนะพอพอวิ่งไปว่าลุงตู่ไม่มี ไม่ไม่มีอะไรนะ ไม่มีสัญญาณมัน
สัญญาณโอ้ใช่ใช่ไม่มีสัญญาณอยู่แล้วนี่
เออ
ขนาดลุงตู่จะไม่มีสัญญาณนะครับ บรรยากาศ
เที่ยวมันน่ากลัวมากเลย
นะ มันไม่มีคลื่นแต่มันไม่มีคลื่น
รถเกียร์สอง
นะ
คิดดูเกียร์สองอ่ะ
อะไรเกียร์สอง
ขึ้นเกียร์สองอ่ะ
โอ
รถอ่ะ
้
พวกอ่ะไป
บ้าไปขนาดรถลุงตู่จะขึ้นเกียร์สาม รถหกล้อหนักๆเลย
ว่าแมนไปที่แรกไอ้บอลบอกว่าไปทางภูเรือมันบ่
โอ้ยไม่ได้ไปทางภูเรือนะฮารี่ฮารี่
ถึงแล้วผิด ผิดเส้นทาง
โอ้ยมันก็มีหน้าไปทางภูเรือมันก็นั่นแหละเนาะ โอ้ยลงทางสนามมันไหน <laughs> ว่าจะกันนะ ท่าลี่ไหมมาทางท่าลี่ดิไหม
เอ้ยเราบอกว่าทางอีก ถอยอีกครับถอยอีกถอยอีกถอยอีกได้
เออ อืม
อีกอีกอีก
ครับเป็นนี่บ่บ่รถเขานั่น บ่หมูชิโร่ชิลี <laughs> หักซ้ายหักขวาด้วยนะ ซอยรถเขาละส้นเต็นท์เนี่ยนะ อ่า คนขับรถนี่เป็นนะบ่รถนะครับจะเสือฟังข้างเลยนะ <laughs> ฮะขับรถไม่เป็นบอกรถระวังให้ดีนะแล้วชนนะ <laughs> อ่ะตามมาพี่น้องนี่แหละครับบรรยากาศสามโมงกว่าๆครับ ถ่ายคลิปนี้แล้ว บาดเดี๋ยวลุงตู่ก็สิไปพุ่นนะเป็นพี่น้อง ย่างปู้กลางบ้านผมว่าไปถามมันผู้ช่วยละเพิ่นว่า หมองนี่มันบ่มีคลื่นดอกเดี๋ยวให้ลุงตู่ถ่ายคลิปไปจะคลิปสองคลิปแล้วเพิ่นสิพาไปไปโหลดตอนพี่น้องต้องย่างไปโหลด ลุงตู่ก็สิย่างไปโหลดเพื่อว่าอยากให้พี่น้องได้เห็นความเคลื่อนไหวของที่ ทีมงานสาวน้อยเพชรแพงเนาะขณะนี้เวลานี้เฮ็ดอีหยังอยู่ครับพี่น้อง อืม ทีมงานสลิงกะยังพันมาชุลบัตย่านลงทางอยู่เด้อนี่ครับเบื้องแล้วนี่ ปา ปาพ้น ทีมงานขั้วว่าไปทางผู้เรือว่าสัน เปลี่ยนเขาได้ขึ้นเกียร์สองว่าสันไหน มนที่รี่ที่รี่ไปวันจีพีเอสพาไปว่าสันไหน
นี่มันไปวิทย์มองกัน
<laughs>
ที่ยังก็พิพิธภัณฑ์หอยลานปีอย่างนี้
เขามาตะหอดตะหกโมงหุ่นเอา
เออ
ล่ะมันสิมีทางเลี้ยวซ้ายเข้ามา
ก่อนเนาะ
โอ้สงสัยอัน จี พี เอส พามั่วเนาะ
แม่น
ขึ้นไปทางท่าเรือเขาขึ้นมาทางท่ารี่สิไง
พิพิธภัณฑ์หอยล้านปีนี่แหละ
โอ
เอามาเป้ล่า
มันสิอยู่ช่วงนั่นล่ะ
ดีอยู่อันจังมาถึงเนาะทางกัน
เคยมาอยู่
โอ้ มื้อเช้านี่ก็มานำ จี พี เอส คือกันนะพี่น้องคันมันพาหลงก็สิหลงคือกันแต่ว่าดีอยู่มันบ่พาหลง ก็มาฮอดมีแต่หลงคนเดียวคืออึกป้อล่ะ
มันเส้น ที่เขามาน่ะมันเขาเขามอง
พ่อเขาป้ายาง
หน้าค่าย สีสองหลัก
อืม
เขามาบ่มีหอโน่น
โอ
แต่ว่ามันสิไกล้ก็ทางนี้อยู่
แสดงว่าหูจักทางพาพ้น
บ้านเมียอยู่นี่
<laughs> เอาคือว่าอยู่อั่นบ้านฝางผู้ใดสิบ้านฝางเมียคนใดเอง
เนี่ยก็คือหลายแถว
คือหลายเมีย <laughs> เปิดเผยได้บ่ได้เปิดเผยได้บ่ได้
หลายเนี่ย
ติดลิขสิทธิ์ติดลิขสิทธิ์
ติดลิขสิทธิ์อันนี้
คนหน้าตารอไปเท่าแต่ก็สิมีเมียไป
อ่าโอเคแล้วพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้สักนิดก่อนพ่อป่าพ่อนะครับเด้อ เบิ่งแล้วมันแล้วก็ ขอบบุญขอบคุณหลายครับที่เข้ามาเสียสละเวลาเข้ามาติดตามรับชมครับให้อยู่ดีมีให้สุขสุขคนครับร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปเด้อครับ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องเดี๋ยวลงตู้สิบโลที่ไปเบิ่งก่อนครับ ไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับ